พ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ เดี๋ยวมาเฮ็ดแปลงผักกันต่อ เตรียมแปลงค่ะมื้อนี้ อากาศดี มื้อนี้บ่ค่อยแดดเด้อค่ะ แต่ว่าก็บ่เย็นเด้อ ฮ้อนอยู่ มันอ้าวค่ะ สงสัยสิตกอยู่บ่จักแล้วมื้อนี้ เบิ่งทรงแล้ว ขวดน้ำเฮาเด้อค่ะ กรอกให้เต็ม เฮ็ดคือเก่าเนาะ เคยเฮ็ดคลิปนี้ไปแล้ว แต่กะสิเว้าอีกจักรอบก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ กรอกน้ำให้เต็มแล้วก็เฮาก็เฮ็ดเป็นร่อง เฮ็ดเป็นร่อง พอแบบว่าให้ขวดน้ำวางได้ค่ะ แล้วก็วางขวดให้ชิดๆกัน เพราะว่าถ้าขวดมันห่างน่ะ เวลาเฮาใส่ดินหรือว่าใส่เศษใบไม้อิหยังลงไปเนี่ย เพิ่นจะรั่วออกข้างๆ หรือว่าเม็ดผักหรือว่าหยังที่เฮาปลูกอะ มันจะรั่วออก พยายามเฮ็ดให้ชิดที่สุดประมาณนั้นเด้อค่ะ ใส่ขวดน้อยก็ได้เด้อค่ะ สมมุติว่าเฮามีขวดน้อย เฮาก็สามารถเอามาเฮ็ดได้คือกัน แต่ว่าเฮาก็สิใส่ดินได้น้อย ใส่ดินได้บ่หลายคือจั่งขวดใหญ่เด้อค่ะ ขวดใหญ่ก็สิได้ใส่ดินหลาย เฮาสามารถปลูกอันผักที่ว่ารากลึกได้ เป็นพวกแครงแครอทที่แบบว่าที่มีหัวนะคะ สามารถปลูกได้ ว่าสิลองปลูกเบิ่งคือกัน <laughs> ยังบ่ทันได้ลองอยู่ค่ะ แครอทนี่บ่ทันเคยปลูกเลย อยากลองอยู่จักเทื่อ ซื้อเม็ดมาแล้วล่ะ แต่ว่ารอให้ น่าจะ เพิ่นมักอากาศหนาวเนาะค่ะเนาะ ก็สิลองถ้าตอนอากาศหนาวก่อนจั่งสิลองปลูกเบิ่ง แต่ว่าตอนนี้ย้านบ่ได้ผล โอ้ย ยุงหลายขนาด ขนาดว่าแดดนะเนี่ย แดด เอ้ย บ่ถือว่า ขนาดว่าอยู่กลางแจ้งนะคะ บ่ได้อยู่ฮ่ม ยุง มียุง มียุง เนี่ย ติดๆกันจักหน่อย ประมาณนี้ค่ะ เนี่ย ขวดน้ำให้เพิ่นเรียงติดกัน เดี๋ยวเฮาก็สิเตรียมเศษวัสดุที่เฮามีนั่นแหละไปขนมา เป็นใบไม้เศษเก่าๆอะค่ะ ใบไม้แห้งเนาะ เอามารองก่อน รองพื้นก่อน แล้วก็ที่เฮามี คันเฮามีมูลสัตว์มีหยังก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็หมักดินไว้แหน่จักก่อนก็ได้ค่ะ หรือสิบ่หมักกะเอาดินปลูกเฮารองข้างบนเลย วางข้างบนเลยก็ได้ แล้วก็ปลูกได้เลยคือกัน ลองเบิ่ง บ่เสียหลายเนาะค่ะเนาะ ปลูกได้คือกันนั่นล่ะ ดินเพิ่นน่ะบางทีน่ะ บ่มีอินทรีย์วัตถุเด้อค่ะ มันเป็นดินเหนียวเลย คันถ้าบ่มี บ่ได้เอาอิหยังมาใส่นะ เราต้องไปหาดินมาจากที่อื่นนะคะ หาดินหม่องอื่นมาปลูกก่อน ผสมดินเอา นี่เด้อค่ะ ไปขนมาแล้ว มาใส่ก่อนเลย แล้วก็มีเศษอาหารหรือว่าที่เฮากินไว้ค่ะ เศษอาหารที่เฮากินไว้อะ บ่แม่นที่เฮากินไว้ ที่เฮากินเหลือ ที่เฮาถิ่มอะ เศษอาหารในครัวเรือนน่ะเนาะค่ะ เอามาเฮ็ดประโยชน์ได้ เอามารองพื้นจั่งซี้ค่ะ เอามาใส่ สิทับถมไปเรื่อยๆ แล้วเพิ่นก็ย่อยค่ะ แล้วบัดนี้เฮาก็เอาอีหยังนี่ เอาไม้ เศษไม้ผุใส่หยังใส่ได้เบิด บัดนี้ก็เอา เดี๋ยวเฮาสิเอาดินมาใส่อีกเทื่อหนึ่ง ดิน แล้วก็เอาดินปลูกเฮาทับข้างบนก็ได้ค่ะ เฮาสิปลูกเลย โอเค เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ชิวๆ เฮ็ดแปลงผักง่ายๆ ด้วยวัสดุเหลือใช้ เฮ็ดไปหลายรอบแล้วล่ะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เฮาเด้อ ไร่แสนฮักเขมราฐบ้านเฮา บ๊ายบาย